ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มของวันเสาร์นะครับ ลุงจ้อนอยากจะไปสนามหลวงแหละไปเล่นสเก็ต แต่ว่าช่วงนี้สนามหลวงเขาปิดอยู่ ลุงจ้อนเลยขับรถหาที่เล่นไปทั่วเลย สุดท้ายมาจบที่ดาดฟ้าลานจอดรถของคริสตัลบริเวณเลียบทางด่วนรามอินทราครับผม มาถึงแล้วก็ Amazing มากอะขอบอก ใครจะเชื่อว่าสี่ทุ่มมันยังคึกคักขนาดนี้ คือดาดฟ้าคนเล่นเยอะแล้ว ก็เราก็เลยลงไปเล่นอีกชั้นนึงก็คือชั้น เจ็ด เอ ได้ เดี๋ยวลุงจ้อนพาไปดู คนเยอะมากแล้วก็ที่ดีคืออากาศมันโปร่งโล่งสบายลมเย็นน่ะสบายๆเลยแล้วก็ไม่เหงา เพราะว่าที่ลุงจ้อนดูเนี่ยลุงจ้อนว่ามีเป็นร้อยคนน่ะเกินร้อยแน่นอนวันนี้ครับสี่ทุ่มของวันเสาร์นะ ซึ่งถ้าหากว่ามาเวลาปกติลุงจ้อนคิดว่าน่าจะคนเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวลุงจ้อนพาไปดูบรรยากาศครับ แสงที่เห็นในกล้องเนี่ยลุงจ้อนก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมืดหรือเปล่านะ แต่ว่าที่สายตาลุงจ้อนดูเนี่ยก็เรียกว่าสว่างระดับหนึ่งใช้ได้แหละใช้ได้อยู่ ลงมาจากดาดฟ้าชั้นหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้น เจ็ด เอ เพราะว่าข้างบนข้างบนมันเต็มชั้น เจ็ด เอ เขาก็เล่นกันได้อะเนี่ยเนียนเลยสบายๆ ผมว่านะใช้ได้เลยที่นี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่เรียนเสร็จแล้วก็เลิกงาน ไม่รู้เขาเล่นไม่รู้ที่นี่เขาเล่นตั้งแต่กี่โมงนะ แต่ที่แน่ๆวันนี้ลุงจ้อนมาตอนสี่ทุ่มเนี่ยใกล้ๆสี่ทุ่มยังดูคึกคักอยู่ น้องฮักโอ้ยจะกินกล้องแล้ว ตอนนี้ลุงจ้อนเจอคนที่เคยมาเล่นที่นี่บ่อยๆครับ
ชื่อเอฟครับ
เบนครับ
เยอะมากครับโดยเฉพาะชั้นแปด
อ๋อชั้นดาดฟ้า
ชั้นบน ดาดฟ้าชั้นแปดครับ
จริงๆแล้วมันเปิดช่วงประมาณสี่โมงเย็นถึงจริงๆแล้วมันปิดสี่ทุ่มแต่จริงๆมันก็ run ต่อได้
เขา late ให้เป็นเที่ยงคืน
late แต่มันจะมีช่วงเวลาว่าถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาจะเปิดชั้นเจ็ดกับชั้นชั้น
ครับ
เจ็ด เอ เจ็ด บี แต่ถ้าวันธรรมดาจะไม่เปิดช่วงเย็นๆอ่ะพระอาทิตย์จะค่อนข้างสวยประมาณห้าโมงถึงหกโมงครับพระอาทิตย์มันจะตกช่วงตรงโซนตึกใบหยกมันเหมือนไม่มีเลยต้องลองมาดูช่วงนั้นนะหรือว่าลองดูใน
อืม
ไอ จี ก็ได้ครับแท็กว่าสถานที่ว่าเป็นที่เนี้ยดูรูปคนส่วนใหญ่ก็จะแบบถ่ายรูปกันชั้นบน
ครับ อา
ที่นี่มันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเรื่องข้างในก็จะมีร้านค้ามีห้องน้ำสะอาด
อา
ด้วยแล้วก็จอดรถฟรีด้วยอะไรพวกนี้ครับมาสอนที่นี่มีคนหัดเล่นหัดสอนกันพวกนี้เยอะด้วย
ครับครับ
ใช่เขาจะมีแบบพวกรับสอนสอนแบบแล้วก็แบ่งๆกันสอนครับ
อา
บางทีผมเจอคนที่แบบเล่นไม่เป็นนะพวกเนี้ย
ครับ
ผมก็สอนเขานะว่าแบบ
อ๋อ ดีเลยนะ
จริงๆอ่ะผมอยากให้คนมาเล่นกันเยอะๆผมมองว่ามันเป็นการออกกำลังกายอย่าไปมองว่าเป็นแบบ
เออใช่ ๆๆ
กระแสเลยจริงๆ
อา
ออกมาดีมาออกกำลังกายกันดีกว่า
ชื่ออิ๋วค่ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ
อาทิตย์กว่า ๆ
ก็กำลังฝึกอยู่อะค่ะ อ๋อที่คริสตัลพาร์คเนี่ยค่ะ เพราะว่าใกล้บ้านด้วย คนที่นี่เขาน่ารักอะค่ะ เขาเล่นแล้วช่วยเหลือกัน มาเจอพี่ๆน้องๆทุกคนรู้สึก
โอเค
เขาน่ารัก <laughs> เหมือนได้ออกมาเจอเพื่อนใหม่อะค่ะ
เขาเป็นสังคม
ชื่อพีคครับ เล่นมาสองอาทิตย์เองครับ นี่ครั้งแรกครับมากับเพื่อน เพราะว่าปกติเล่นสนามหลวง เบื้องเบื้องต้นได้
โชว์โชว์ลุงหน่อยไหมโชว์ลุงหน่อยไหม
โห
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาโชว์หน่อยว่า skill กี่กี่อาทิตย์แล้วนะ
สองสองอาทิตย์นิด
สองอาทิตย์จะได้ขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ
ๆตอนนี้ได้ได้แค่เนี้ย <laughs> มีเพื่อนเพื่อนให้ยืมบอร์ดเยอะ สนุกนะสนุก
โอเค ขอบคุณมากนะครับน้องพีครับ
ครับขอบคุณครับ
ลุงจ้อนว่าที่นี่โอเคเลยข้างบนลมเย็นเสาที่เขาเปิดชั้นล่างก็คือเนี่ยในร่มให้เล่นด้วยเสียดายลุงจ้อนมาไม่ทันที่เขาบอกว่าตอนพระอาทิตย์ตกมันจะสวยมากอ่ะไม่งั้นเราก็จะได้เก็บวิวสวยๆมาฝากพื้นที่นี่เรียบมากครับ น่าเล่น แล้วก็ ระยะทางความยาวมันอ่ะกำลังดีคือมันไม่เล็กจนเกินไปขนาดมันกำลังพอดีพอดี ที่สำคัญที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนกับคนที่นี่ก็ดูน่ารักดีฮะน่าจะแบบใครมือใหม่อะไรมาเขาน่าจะมีคำแนะนำได้พอสมควร งั้นเดี๋ยวลุงจ้อนขอไปเอาบอร์ดในรถมาเล่นก่อนนะ ลองดูว่าที่นี่เขาดีแค่ไหน ถ้ามีที่ไหนเด็ดๆน่าเล่นสเก็ตเดี๋ยวลุงจ้อนพาไปดูครับผมคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ